คู่แข่งเจ้าแห่งท้องถนน รถสำหรับวัยรุ่น 1.9 ที่อยากอัปเกรดมาเป็นรถครอบครัว อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าสำหรับวัยรุ่น 1.9 ที่อยากอัปเกรดมาเป็นรถครอบครัวผมแนะนำคันนี้เลยกับเจ้า Isuzu Mu-X ปี 2019 นะครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุก คุมโทนสีดำรอบคัน ตัดด้วยกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED มาพร้อมไฟตัดหมอก คันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กอัลลอย two-tone ขอบ 18 มาพร้อมกับยางมิชลินปี 2023 ที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกอไมหากพบเจอ รับซื้อคืนเงินเต็มจำนวน ให้ค่าตกใจอีก 100,000 บาท ด้านท้ายสามารถพับเก็บเบาะแถวที่ 3 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ มาดูห้องผู้โดยสารกัน ภายในคุมโทนสีดำนะครับ มีหน้าจอให้ด้วย และยังมีที่ชาร์จแบตแบบเสียบปลั๊กให้อีกด้วย แอร์แบบเพดาน เย็นฉ่ำๆแน่นอน ด้านหน้าเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มาพร้อมระบบนำทาง ที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีบริการหลังการขายฟรีค่า service และยังมีรถสไลด์ให้ 1 ปี กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ค่าตัวอยู่ที่ 799,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 14,000 บาทสำหรับใครที่รายได้ไม่พอ สามารถกู้ร่วมได้ใช้เงินออกรถแค่0 บาทเซ็นเอกสารถึงที่จัดส่งรถถึงหน้าบ้านใครสนใจติดต่อได้เลยครับ